สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้แนนจะมารื้อ สวนข้างนอกเนาะ แล้วแนนจะทำหลังคา ตรงนู้นที่แนนเคยทำแล้วหลังคาเนาะพังหมด แล้วข้างในก็ มาลองซองแซงซ่อมแล้วก็ซ่อมอีกเนาะ ที่แนนถ่ายคลิปไปวันนั้นเนาะ แนนว่าจะมารื้อตรงนี้แล้วก็ทำหลังคาแล้วข้างในค่อยซ่อม แล้วเอาผักย้ายมาข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแนนจะถ่ายให้ดูนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนสะอาดเนาะ ผักอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด หญ้าเยอะเต็มไปหมด หน่อไม้ฝรั่งนะคะนั่น ไอตัวทางนี้ วันนั้นเขาคนตัดหญ้าเขามาตัดเรียบเลย ต้นหน่อไม้ฝรั่งตอนนี้ก็หน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ วันนั้นตัดจนไม่มีเหลือเลยค่ะ ชักเขา เดี๋ยวมันก็งอกออกมาใหม่เนาะ เดี๋ยวแนนขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ แนนกลัวงูไม่รู้จะมีงูหรือเปล่า วันนั้นแนนเจองูนะคะ หรือตรงข้างหน้านั้นเนาะ เจองู ฝนก็ไม่ตก2 วันแล้วนะคะ ดินก็แข็ง แนนก็ไม่รู้จะทำหลังคายังไงนะ ไม่รู้ได้ยินแนนหรือเปล่าไกลเนาะ กล้องแนนเอาวางไกลมากนะคะ ตรงนี้ถอนได้ก็ถอนไปก่อน แล้วตรงนั้นแนนค่อยๆเก็บ เนาะ แนนถอนให้ดูนิดนึง ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว แนนเอาต้นชะอมมาเสียบไว้นึกว่าจะติดไม่ติด ตาย ฝนไม่ตก อันนี้ต้องเอาน้ำลดแล้วค่อยมาขุดอีกทีเนาะ เพราะว่ามันแข็งมาก เดี๋ยวแนนขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเก็บกันค่ะ ว่าจะทำได้ไหมหลังคาเนาะ แนนก็ได้รื้อเสร็จแล้วนะคะ รื้อนิดนึงเนาะ แล้วก็ลองทำหลังคาดู แต่ว่าตรงผักบุ้งเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ พอแนนยัง ไม่ได้รื้อเนาะรื้อแต่ตรงนู้นนะคะ เราลองมาทำหลังคากันดูเนาะ เดี๋ยวแนนทำให้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะ ไม่รู้แนนจะทำยังไงดี นึกไม่ออก เอาไม้ต่อกันนะคะ เพราะว่าไม้บางอันมัน หักหมดแล้วเนาะ ทั้งหักทั้งอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เพราะมันนานแล้วเนาะไม้ เอาตากลมตากฝน ทำเป็นสองเล่มสองเล่มนะคะ มันกลัวมันพังเนาะ พังแล้วก็มันต้องมาซ่อมอีกรำคาญ เราก็มาต่อกันก่อนนะคะ มัดก่อน สไตล์ของแนนอย่างนี้เลยค่ะ เนาะ ผู้หญิงทำยังไงได้ ข้างในก็ บอกให้สามีแนนทำแบบมัน ทำแบบ ไอ้นั่นไปเลย แกก็ไม่ทำให้เนาะไม่ว่าง ไม่ใช่ไม่ทำให้ แกไม่ว่าง ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำได้ก็ทำไปเนาะ ข้างในก็แนนก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่เหมือนกันเพราะว่า ผักก็จะเอามาลงข้างนอกก่อนเนาะ มัดอย่างนี้นะง่ายดี แล้วข้างหน้าแนนจะเอาท่อ PVC ทำ วิ่งข้างล่างเนาะเพราะว่า มันปักลงไม่ได้นะคะตรงนี้มันเป็นถนนเนาะ เขาเทไอ้นั่นไปแล้วนะคะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยที่ว่า เป็นหญ้าเป็นอะไรนี่คือ บางทีแนน เอาดินลงหรือว่าอะไรอะฝนตกน้ำมันไหลมันก็มาขังตรงที่แนนกั้นไว้เนาะ พอเรากั้นไว้มันก็ไหลไปไม่ได้มันก็ขังอยู่เนี่ย ไอ้เสานู้น ก็ดีอยู่ ได้อีกเสาหนึ่ง สอง เสานี้ก็ ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวมัดอีกที อันนี้ต้องเอาอันใหญ่มัดนะคะ สายใหญ่มัดเนาะ ได้ละเสา ทำสามเสาก็โอเคแล้วค่ะ เนาะ ตรงนั้นได้อีกเสาหนึ่งแนนก็หาไม้ไปต่อ เมื่อกี้แนนเจออยู่นะ หาไม้ไปต่อก็ต้องใช้อันใหญ่ จะได้เก็บ ที่แนนเห็นอยู่ครึ่งหนึ่ง ไม่พอ ไม่พอแนนก็ต้องมัด อีกอันนึงเนาะ บางอันมันก็ยาวเกิน มัดโอเค ได้ อันเดียวแนนก็กลัวพังอีกอะ ไม่อะไรหรอกมันไม่พังกับอะไรเพราะช่วงนี้พายุเข้าเนาะ แล้วก็พังกับลิงนะคะ กระโดดขึ้นกระโดดลงเนาะมัน ลงมาจากหลังคาบ้านแนน โดดขึ้นโดดลงนี้ ขาดก็มีนะคะขนาดแนนใช้2ชั้นแล้วนะ แนนก็กลัวมันขาดนี่แหละค่ะ ก็เลยใช้2ชั้ มันก็ยังขาด เนาะ โอเค3โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แนนทำเสร็จแล้วเนาะ ท่อ PVC นี่แนนต้องตัด แนนต้องเอาไอ้เลื่อยมาตัดนะคะ แล้วก็ทำเสาขึ้นไปเนาะ อันนี้แนนก็ทำเสร็จแล้ว3เสาเนาะ แล้วแนนต้องไปตัดไอ้ท่อ PVC แต่ว่า ขามันคือเอาท่อ PVC วางไว้ข้างล่างแต่ว่าแนนเอาไม้ต่อขึ้นข้างบนนะคะ เพราะว่าอย่างนั้นมัน ท่อ PVC เวลามันร้อนมันงอเนาะ เหมือนสวนข้างในเหมือนกันเนาะตรงหลังคาข้างในนะในสวนในบ้านเนาะ ท่อมันจะงอหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะตอนที่แนนทำเสร็จแล้วเนาะ ค่ะตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ตรงนี้พรุ่งนี้ค่อยรื้อนะคะแดดร้อนมาก ตอนนี้ 42 องศานะคะที่มาเลย โอ้ยร้อน รอบสุดท้ายแล้วค่ะ เก็บ เข้าบ้าน เมื่อกี้ กล้องอยู่ไกลนะคะไม่ค่อยได้ยินเสียงแนนหรอก เดี๋ยวแนน หามุม เดี๋ยวพูด คุยด้วยเนาะคุยแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค ไม่รู้มันจะอยู่นานแค่ไหนนะ เรียบร้อย เดี๋ยว เป็นการเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อย ไอ้ที่เหลือ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเก็บค่ะ มันร้อน แป๊บหนึ่งนะคะ แดดร้อนมาก ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่แนนพูดให้ฟังเนาะ แนนตัดไปแล้ว นี่ข้างหลัง พังค่ะ พายุเข้าเนาะแนนก็ขี้เกียจมาเก็บ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็แดดออกอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ ร้อนมาก เมื่อกี้คุยกับเพื่อนข้างบ้าน ที่แนนเคยถ่ายคลิปในสวนเขา ที่หลังบ้านนะคะ เขาบอกหูร้อนขนาดนี้ ออกมาทำหลังคาได้ โอ้แนนบอก ก็ไม่ทำก็นอนไม่หลับทำค้างคาไว้อย่างนั้น นอนไม่หลับนะคะ ก็เลยลุกขึ้นมาทำเสร็จแล้วไม่รู้จะทนอีก นานแค่ไหนเนาะเดี๋ยวก็ลิง เดี๋ยวก็หมูป่า โอ้หลายอย่างค่ะ มะม่วงนี่ไม่เคยได้กินเลย โอ้กิน12 ปีละกินได้ครั้งหนึ่งมะม่วงเปรี้ยว ไม่เคยได้กินเลย พอออกดอกออกผล ลิงมาเขย่าร่วงหมดนะคะ แนนก็ ไอตรงที่ผักบุ้งเดี๋ยวแนน ว่างๆค่อยรื้อเนาะ ตอนนี้แนนก็ ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ต่างประเทศก็ดี เมืองไทยก็ดีที่ไหนก็ดีที่ติดตามแนนเนาะ แนนก็ขอขอบคุณและสวัสดี